เห็นข่าว นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรี ออกมาพูดเรื่องการยุบสภาว่า รัฐบาลได้ประกาศว่าจะยุบสภาภายในวันที่ 31 มกราคม 2569 แต่อาจจะยุบก่อนก็ได้ เพราะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย ถ้าถูกฝ่ายค้านยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ ตามมาตรา 151 ก็พร้อมจะยุบทันที เพราะชี้แจงให้ตาย จะชี้แจงดีแค่ไหนโหวตก็แพ้ แต่ถ้าฝ่ายค้านต้องการตรวจสอบ และต้องการให้รัฐบาลชี้แจง ก็ท้ามายังฝ่ายค้านว่า เชิญอภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตรา 152 รัฐบาลก็จะไม่หนี พร้อมที่จะ ชี้แจงในทุกประเด็น นายอนุทินต้องการส่งสัญญาณให้พรรคฝ่ายค้านรู้ว่า พรรคภูมิใจไทยพร้อม ในทุกรูปแบบ พร้อมที่จะเข้าสู่สนามเลือกตั้งแล้ว อย่างน้อย วันนี้ก็ได้ ประกาศแคนดิเดต นายกรัฐมนตรีของพรรคจำนวน 3 คนเป็นพรรคแรก คือนายอนุทิน นายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาส นางสุภจี สุธรรมพันธ์ แล้วก็ ประกาศชื่อ ของพรรคการเมือง ที่จะเข้าร่วม กับพรรคภูมิใจไทย บ้านใหญ่ ชลบุรี คุณสนธยาคุณปลื้ม และวราวุฒิศิลปอาชา โดยนายอนุทินบอกว่าให้รอวันอาทิตย์นี้ ทั้งหมดนี้เป็นการส่งสัญญาณ ให้พรรคการเมืองฝ่ายค้านเห็นว่า พรรคภูมิใจไทยพร้อม จะมาไม้ไหนจะเอาแบบไหน พร้อมทุกรูปแบบ ต้องการ ส่งสัญญาณว่าไม่กลัว เกมการเมืองที่จะเกิดขึ้น เป็นการวัดใจกัน3พรรค พรรคภูมิใจไทยไม่ต้องวัดใจแล้ว หัวหน้าพรรคประกาศชัด พรรคเพื่อไทยกล้าหรือไม่ ยิ่งคุณทักษิณอยู่ในภาวะที่ถูกถล่มอีก2คดี ความพร้อมก็ไม่มี รู้อยู่ว่าถ้ายื่นตามมาตรา 151 ยุบสภาเลือกตั้งใหม่ พร้อมหรือไม่กล้าหรือไม่ พรรคประชาชน พร้อมเลือกตั้งหรือไม่ ก็รู้ว่าพร้อมตลอดเวลา แต่ติดเงื่อนไขอยากจะได้การแก้ไข รัฐธรรมนูญด้วย จึงละล้าละลัง สับสนตัดสินใจไม่ถูก เพราะฉะนั้นเกมนี้การเมืองจะออกมาอย่างไร อยู่ที่พรรคการเมือง3พรรคนี้ครับ